อ่า ตั้งแต่งานชิ้นที่หนึ่งเลยนะ บทนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนจอใหม่ก่อน อ่า ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือกิจกรรมที่หนึ่งเลยก็คือ จะมีรูปประโยคให้ทั้งหมดกี่ประโยคครับ สิบเก้า ประโยคนะครับ แต่แต่ครั้งก่อนคือพิมพ์เลขสิบเอ็ดซ้ำอ่าเรามาดูประโยคแรกเลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะให้นักเรียนเขียนคำอ่านและคำแปลนะครับ จะอ่านให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด PowerPoint ให้นักเรียนดูก่อน
Unit two.
ตรงนี้นักเรียนเห็นจอตัวไหนครับ จอ PowerPoint ไหม
Unit two. Unit two. Where are you from?
อ่า Unit two บทที่สองนี้ก็คือ Where are you from? คุณมาจากที่ไหน อ่า ประโยคแรก ลองฟังก่อนอันดับ แรกนะครับ
Unit two. Where are you from? Pages eight and nine. New language.
Misaki Nomura is from Japan. She's Japanese. Misaki is from Tokyo.
Marina Riccetti is from Italy. She's Italian. Daniel Sandoval is from Spain. He's Spanish. She's from Rome and he's from Madrid.
Jennifer Clark is from the United States. She's American. Jennifer is from Washington, D C.
Andrei Ivanov is from Russia. He's Russian. He isn't from Moscow. He's from Saint Petersburg.
Sandra Oliveira is from Brazil. She's Brazilian. Sandra isn't from Rio de Janeiro. She's from Brasilia. Brasilia is the capital of Brazil.
อ่า ทีนี้มาดูทีละประโยคเนาะ มาสกิ นามุระ มาสกิ นามุระ is from Japan มิสกิ นามุระมาจากประเทศอะไรครับ ประเทศอะไรเอ่ย ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประโยคที่สอง she's Japanese เธอเป็นเธอหรือว่าหล่อนนะครับ หรือว่าเขาผู้หญิง she นะครับ she's Japanese เธอเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ Masaki is from Tokyo Masaki มาจากประเทศญี่ปุ่น ต่อไปประโยคที่สี่ Marina Rizzetti is from Italy. Marina Rizzetti มาจากประเทศอิตาลี She's from she's อ่า she's Italian เธอเป็นชาวอิตาเลียน อิตาลีนะครับ ชาวอิตาลี ต่อไปข้อหก Daniel Sandoval is from Spain. Daniel Sandoval มาจากประเทศสเปน He's Spanish. เขาเป็นชาวสเปนนะครับ She's she's from Rome and he's from Madrid. She ก็คือหล่อนหรือว่าเธอผู้หญิงเขาผู้หญิง มาจากโรมกรุงโรมนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเขาก็คือผู้ชายเนี่ยมาจากเมืองมาดริดนะครับ ต่อไป ประโยคที่ เก้า Jennifer Clark is from the United States. Jennifer Clark มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานะครับ She's American.
เธอเป็นชาวอเมริกัน Jennifer is from Washington D C Jennifer มาจากเมืองวอชิงตัน ดี ซี เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ของประเทศอเมริกา ต่อไปประโยคที่ สิบสอง Andrea Andrei อ่านยากจัง Ivanov is from Russia. Andrei Ivanov เนี่ยมาจากประเทศรัสเซีย He's Russian เขาเป็นชาวรัสเซียนะครับ He isn't from Moscow เขาไม่ได้มาจากเมืองมอสโก He's from Saint Petersburg Petersburg นะครับ เขามาจากเมืองปีเตอร์เบิร์ก ต่อไปประโยคที่ สิบหก Sandra Oliveira is from Brazil นะครับ Sandra Oliveira มาจากประเทศบราซิล ต่อไป She's Brazilian เธอเป็นชาวบราซิลนะครับ Brazilian ก็คือเป็นชาว คือเป็นสัญชาติ ต่อไปประโยคที่ สิบแปด Sandra isn't from Rio de Ja Rio de Janeiro นะครับ ก็คือ Sandra ไม่ได้มาจาก isn't from ไม่ได้มาจากเมือง Rio de Janeiro นะครับ She's from Brasilia มาจากเมืองบราซิเลีย Brasilia is the capital of Brazil บราซิเลียเป็นเมืองหลวงของประเทศบราซิลอ่าทั้งหมด สิบเก้า ประโยคแต่ว่าให้นักเรียนทำแค่ สิบแปด อันนี้ตัวอย่างทำให้แล้ว หนึ่ง กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง นะครับ